สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life นะครับกับผมชาติชายจารุวาที ศิษยาภิบาลคริสตจักรใจผูกพัน วันนี้เราจะมาดูด้วยกันในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่แปดข้อที่สิบถึงข้อที่ยี่สิบสองด้วยกันครับ
หนึ่งซามูเอลบทที่แปดข้อสิบถึงยี่สิบสอง
ซามูเอลจึงเอาพระดำรัสทั้งสิ้นของพระยาเวห์มาบอกประชาชนผู้ร้องขอให้ท่านตั้งพระราชาท่านกล่าวว่านี่เป็นสิทธิของพระราชาผู้ที่จะครอบครองเหนือพวกเจ้า พระองค์จะเกณฑ์พวกบุตรชายของเจ้าและกำหนดให้ประจำรถรบและให้เป็นพวกพลม้า และให้วิ่งหน้ารถรบของพระองค์ แล้วพระองค์จะตั้งพวกเขาให้เป็นนายพันในห้าสิบของพระองค์ ให้บางคนไถที่ดินของพระองค์และเกี่ยวข้าวของพระองค์ และทำศัสตราวุธและเครื่องใช้ของรถรบ พระองค์จะนำพวกบุตรสาวของพวกเจ้าไปเป็นพวกปรุงเครื่องหอมทำครัวและอบขนม พระองค์จะเอานาสวนองุ่นและสวนมะกอกที่ดีที่สุดของพวกเจ้าให้แก่พวกข้าราชการของพระองค์ พระองค์จะชักหนึ่งในสิบของข้าวและผลองุ่นของพวกเจ้าให้แก่พวกขุนนางและพวกข้าราชการของพระองค์พระองค์จะเอาพวกคนใช้ชายและหญิงและพวกคนหนุ่มๆที่ดีที่สุดของพวกเจ้าและลาของพวกเจ้าไปทำงานของพระองค์พระองค์จะชักหนึ่งในสิบของฝูงสัตว์ของพวกเจ้า และพวกเจ้าจะเป็นทาสของพระองค์ในวันนั้นพวกเจ้าจะร้องทุกข์เพราะพระราชาผู้ซึ่งพวกเจ้าเลือกให้ครองพวกเจ้าแต่พระยาเวห์จะไม่ทรงตอบพวกเจ้าในวันนั้น แต่ประชาชนปฏิเสธไม่เชื่อฟังซามูเอลพวกเขากล่าวว่าเราไม่ยอมเราจะต้องมีพระราชาปกครองเรา เพื่อเราจะเป็นเหมือนประชาชาติทั้งหลาย และเพื่อพระราชาของเราจะวินิจฉัยเราและนำหน้าเราไปและรบในสงครามให้เราและเมื่อซามูเอล ได้ยินถ้อยคำทั้งสิ้นของประชาชนท่านก็นำถ้อยคำเหล่านี้ไปทูลพระยาเวห์ให้ทรงทราบและพระยาเวห์ตรัสกับซามูเอลว่าจงฟังพวกเขาเถิด และจงตั้งกษัตริย์องค์หนึ่งให้พวกเขา แล้วซามูเอลจึงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าให้ทุกคนกลับไปยังเมืองของตน
ครับพี่น้องครับเราพบว่าพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านไปวันนี้เนี่ย แหมมันที่จริงมันน่าจะจบสวยกว่านี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเราพบว่าคนอิสราเอลนี่เป็นอย่างนี้เลย <laughs> ที่จริงเราต้องบอกว่าคนที่เชื่อพระเจ้าหลายหลายคน พวกเราเกือบทุกคนก็เป็นอย่างเงี้ย เวลาที่ พระเจ้าทรงอวยพรให้มีสันติสุขมีความนิ่งเกิดขึ้นในชีวิต เราก็ดื้อดึงแล้วก็ทิ้งพระองค์ไปคิดว่าตัวเองทำได้แล้วคิดว่าตัวเองปีกกล้าขาแข็งแล้วเราก็จะทิ้งพระองค์ไปอีกครั้งหนึ่ง วันนี้แม้ว่าความตักเตือนจะมาถึงพวกเขาว่าการออกห่างจากพระเจ้าว่าการหันหลังให้พระองค์ว่าการปฏิเสธพระองค์ว่าการหาข้ออ้าง ต่างๆนานาในการที่จะไม่เชื่อฟังพระองค์เนี่ยมีผลเสียอย่างไร เราก็ยังหาข้ออ้างนั้นอยู่ดี เราก็ยังพยายามที่จะเย่อหยิ่งอยู่ดี เราพยายามที่จะบอกคือเราเรากลัวบางสูญเสียบางสิ่งบางอย่างในฝ่ายเนื้อหนังในฝ่ายโลกนี้ เรากลัวสูญเสียความมั่นคงในฝ่ายโลกนี้เราไม่สามารถเชื่อฟังพระเจ้าต่อไป เพราะว่าถ้าเชื่อฟังพระเจ้าเราจะต้องสูญเสีย ฐานะทางสังคมความสุขในครอบครัวที่เราอยากจะมีหรือว่า เราอยากจะมีรูปแบบของเราเองหรือว่าความสำเร็จในชีวิตบางอย่างที่เราอยากจะมีอื่นๆอีกมากมายที่ เราปฏิเสธ ทางของพระเจ้าด้วยการเลือกทางของเราเอง เหมือนคนอิสราเอลในเวลานี้เราพบว่าการมีกษัตริย์นี่ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร ที่จริงแล้วในปฐมกาลบทที่สี่กันดารวิถีบทที่ยี่สิบสี่ และเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบเจ็ดก็พูดถึงเรื่องการมีกษัตริย์ไว้เรียบร้อยแล้ว แสดงว่าสักวันหนึ่ง พระเจ้าจะทรงเตรียมเรื่องการมีกษัตริย์ไว้ให้กับพวกเขาแล้ว เพียงแต่ตอนนี้เนี่ยเขาใช้ช่องโหว่ตอนนี้ว่าเห็นไหมซามูเอลมันอยู่ในพระคัมภีร์ด้วยซ้ำ การมีกษัตริย์ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร บางครั้งการทำในสิ่งที่ ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร แต่ทำในเวลาที่ไม่น่าจะทำเนี่ยก็ทำให้สิ่งที่ไม่น่าใช่เรื่องผิดอะไรเนี่ยกลายเป็นเรื่องผิดได้ ผิดเพราะทำเวลาที่ไม่เหมาะสม ผิด เพราะทำด้วยเหตุผลที่ไม่เหมาะสม ตอนนี้เหตุผลของเขาไม่ใช่เหตุผลเดียวกับที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ แต่เหตุผลของเขาก็คือว่าต้องการมีกษัตริย์ เหมือนกับประเทศอื่นๆที่รอบๆที่เขามีอยู่คือต้องการทำตัวเหมือนคนอื่นเขา ไม่ใช่ต้องการที่จะอยู่อย่างมีเอกลักษณ์อยู่อย่างแตกต่าง อยู่อย่างมีความมั่นใจในพระเจ้า มากกว่ามีความมั่นใจในวิถีทางของโลกนี้แต่เขาต้องการจะเป็นเหมือนโลกนี้เขาต้องการจะให้โลกนี้ดูดกลืนเขาเข้าไปเขาไม่ต้องการจะแตกต่างเขาต้องการจะมีความมั่นใจเหมือนที่คนอื่นมีความมั่นใจเหมือนที่คนอาโมไรต์มีความมั่นใจเหมือนที่คนฟิลิสเตียมีความมั่นใจ ในกษัตริย์ของพวกเขารู้สึกมีความมั่นใจในบุคคลมากกว่ามีความมั่นใจในพระเจ้า มันเป็นซะอย่างนี้ นะครับบางครั้งเราดื้อดึงแบบเนียนๆเราดื้อดึงแบบแยบยลแบบที่ไม่ไม่มีใครรู้ว่าเรากำลังดื้อดึงอยู่ แม้จะมีคนมาตักเตือนเราครั้งแล้วครั้งเล่า เราก็ยังแข็งขืนและยืนยันว่าพระเจ้าไม่ได้ห้ามทำได้พระองค์อนุญาตไว้ในพระคัมภีร์ด้วยซ้ำทั้งๆที่มีคนบอกถึงผลเสียต่างๆของการทำบางเรื่องในเวลาที่ไม่เหมาะสมไว้เนี่ยเราก็ยังพยายามที่จะหาเหตุผลมาทำในสิ่งที่ไม่น่าจะทำแน่นอนบางเรื่องพระเจ้าอนุญาตไว้ด้วยซ้ำไป แต่มันเป็นการอนุญาตในกรณีบางกรณีในกรณีที่ที่เฉพาะเจาะจงแต่เรามักจะพยายามบีบตัวเองเข้าไปสู่กรณีเฉพาะเจาะจงนั้นเพื่อจะหาโอกาสฉกฉวยช่องโหว่ ที่จริงมันไม่มีอะไรโหว่หรอกครับแต่ว่าเราสร้างขึ้นมาเองเป็นช่องโหว่แล้วก็แล้วก็เรียกร้องสิทธิ ในการที่จะใช้ สิทธินั้นเนี่ยในการที่จะทำในสิ่งที่ คนอื่นไม่สามารถจะต่อว่าเราได้ ผมคงจะต้องกลับมาถึงเรื่องที่ อาจจะเซนซิทีฟสักนิดนึงแต่ว่า ขอพูดแล้วกันนะครับในเรื่องนี้จำเป็นต้องพูดในเรื่องของการเช่นการหาคู่ครอง หลายครั้งทีเดียวที่มีคนมาคุยกับผมแล้วบอกว่าเขา เขาจะต้องแต่งงานกับคนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าในเวลานี้เพราะว่าพระคัมภีร์ก็มีข้อยกเว้นไว้ให้ว่าสามารถจะทำได้ ภรรยาโยเซฟก็เป็นคนต่างชาติคนไม่ได้เชื่อพระเจ้ามันใช่กรณีนั้นซะที่ไหนแล้วเขาก็บอกว่ามีมีหลายครั้งที่ มีการแต่งงานกับคนต่างชาติเกิดขึ้นหมายถึงการแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเกิดขึ้นในพระคัมภีร์ก็มีเรื่องของการแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเกิดขึ้น นั่นเป็นเพียงแค่ข้อยกเว้น เป็นเป็นสิ่งที่เกิดในกรณีเฉพาะเจาะจง อย่างเช่นบางตัวอย่างหรือแม้แต่ในตัวอย่างปัจจุบันนี้บางคนบอกผมว่า ก็เห็นมีบางครอบครัวที่เขามี ภรรยาเป็นคนที่เชื่อพระเจ้าสามีเป็นคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าแล้วแล้วภรรยาก็นำสามีมาเชื่อพระเจ้าในภายหลัง ยังทำได้เลย แล้วทำไมฉันจะทำไม่ได้บ้างเนี่ยเห็นไหมครับ คือกำลังจะบอกว่า จะแต่งงาน เพื่อประโยชน์ของพระเจ้านะ <laughs> จะแต่งงานเพื่อจะนำเขามาเชื่อพระเจ้านะ คุณคุณไม่ต้องดีกว่าผมว่านะคือมัน คือคุณอยากจะแต่งคุณก็แต่งไปเลยอะ แล้วคุณก็บอกไปเลยว่าเออฉันดื้อก็จบแค่นั้นเองสัตย์ซื่อหน่อยซื่อๆไปเลยอย่าอ้างพระเจ้าเลยครับ อย่าบอกเลยครับว่าฉันแต่งงานเพื่อจะนำเขามาถึงพระเจ้าฉันแต่งงานเพื่อประกาศข่าวประเสริฐกับเขา อย่าอย่าใช้ช่องโหว่แบบนี้อีกต่อไปเลย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เราพูด ถ้าคุณจะดื้อคุณก็ดื้อไปให้มันชัดๆไปเลยคุณจะร้อนคุณก็ร้อนไปเลยคุณจะเย็นคุณก็เย็นไปเลย เพื่อคุณจะได้รู้ตัวว่าคุณทำอะไรอยู่ แทนที่จะมาอุ่นๆอย่างเงี้ยแล้วก็ เนียนๆไปแล้วทำให้คุณไม่รู้ตัวว่าที่จริงแล้วคุณไม่ได้คิดอย่างนั้นอยู่ คนอิสราเอลเขาก็เนียนอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากจะมีกษัตริย์เพื่อจะมีความมั่นคงในชีวิตพระเจ้าอนุญาตไว้แล้ว พี่น้องครับเราเราต้องสัตย์ซื่อกับสิ่งที่เรากำลังพูดกำลังคิดอยู่ คุณอาจจะหลอกคนอื่นได้มากมาย อาจจะมีใครบางคนหลงเชื่อคุณแต่คุณถามใจตัวคุณเองว่าพระเจ้าเชื่อในสิ่งที่คุณพูดอยู่หรือเปล่า ถามใจตัวเองว่าพระเจ้าเชื่อในสิ่งที่คุณกำลังคิดกับพระองค์อยู่หรือเปล่า เอาละครับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วนะถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้มา ออกอากาศในวันนี้เพื่อที่จะตัดสินใครหรือว่า บอกว่ามันจบสิ้นกันแล้ว ถ้าคุณยังคิดว่า มีคนมาคุยกับผมถามผมอย่างเงี้ยบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาจะตัดสินใจแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อจนได้เนี่ย ผมจะทำพิธีให้เขาไหม ผมบอกว่า คือถ้าเราไม่ทำพิธีให้นะ เขาก็แต่งงานกันอยู่ดีจริงไหมครับจริงไหมครับถ้าซามูเอลไม่ตั้งกษัตริย์ให้เขาครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เขาก็ตั้งกษัตริย์กันเองอยู่ดี คนอิสราเอลก็จะหาคนมาเป็นกษัตริย์อยู่ดีแต่ในเวลานี้เขาจะหากษัตริย์ที่อยู่นอกลู่นอกทางมาเลย ถ้าเขาจะทำในสิ่งที่ ดูเหมือนจะดื้อดึง เราเราให้เขาดื้อดึงในขอบเขตดีกว่า ดีกว่าที่จะไล่ตะเพิดเขาออกไปจากทางของพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง เราก็ให้เขาดื้อดึงในขอบเขตหมายความว่าเรายังประคองชีวิตเขาได้อยู่ คำตอบคือผมจะทำพิธีให้ แต่ จะไม่ใช่พิธีเดียวกันกับที่เป็นพิธีของคนสองคนที่เชื่อในพระเจ้า จะเป็นพิธีแสดงความยินดีจะเป็นพิธีที่ขอพระเจ้าเมตตาคุณ ในการที่คุณจะไม่ไปไกลกว่านี้คุณยินดีจะเข้าพิธีนี้ไหมล่ะเป็นพิธีที่มันไม่มีเกียรติศักดิ์ศรีเท่ากับคนที่เขาเชื่อพระเจ้าสองคนแต่งงานกัน คุณยินดีจะเข้าพิธีนี้ไหมล่ะ มันถ้าคุณยินดีก็ก็ก็คุยกันได้แล้วก็เราจะหาโอกาสที่จะหาทางที่คือผมบอกง่ายๆว่า ผมไม่ได้ทำพิธีแล้วจบอ่ะคือหลังจากทำพิธีแล้วผมผมมีสิ่งที่เสนอให้เขาก็คือว่าคุณควรที่จะ ศึกษาพระคัมภีร์เพิ่มเติมด้วยกัน คุณควรที่จะไหนๆคุณก็บอกแล้วว่าคุณจะมาแต่งงานเพื่อจะนำเขามาหาพระเจ้าเนี่ยคุณต้องทำอย่างที่คุณพูดอย่างอย่างแท้จริงคุณต้องสัตย์ซื่อกับสิ่งที่คุณสัญญากับผมว่าถ้าผมทำพิธีให้คุณจะ เข้ามาหาพระเจ้ามากขึ้น และผมหวังว่าการที่เข้ามาหาพระเจ้าเนี่ย มากขึ้นผ่านทางพิธีนี้เนี่ยจะทำให้คุณได้รู้จักพระองค์มากขึ้นแม้กระทั่ง ผ่านทางความดื้อดึงของคนก็ตาม เพราะว่าพระเจ้าเองก็ทรงวางแผน สิ่งนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว คือมนุษย์ต้องการจะมีกษัตริย์ในเวลาที่ยังไม่เหมาะสม เหมือนใครบางคนต้องการจะแต่งงานในเวลาที่ยังไม่เหมาะสม พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้แล้วก็คือพระองค์เองจะเสด็จลงมาเป็นกษัตริย์ของพวกเขาในวันหนึ่ง พระองค์จึงทรงโปรดให้เขาดื้อดึงในขอบเขตที่เหมาะสม ด้วยการตั้งกษัตริย์ให้พวกเขา แล้วก็จะให้เขาเห็นถึงความไม่มั่นคงในชีวิตที่ต้องการทำตามใจตัวเอง แล้วในที่สุดวันหนึ่งพระองค์จะเสด็จมาเป็นกษัตริย์ของพวกเขาเอง พระองค์เรียกกษัตริย์องค์นี้ว่าพระเมสสิยา กษัตริย์ผู้ที่จะปกครองอย่างสมบูรณ์แบบ กษัตริย์ที่ เป็นพระเจ้าทรงจำแลงพระกายลงมาเองเลยที่จะปกครองพวกเขา ถึงวันนั้นเขาจะรู้ว่าไม่มีใครปกครองชีวิตของเขา ได้ดีไปกว่าพระเจ้าเอง ถึงวันนั้นคุณจะรู้ว่า ความดื้อดึงไม่ได้ช่วยอะไร ความดื้อดึงอาจจะนำความสุขมาให้คุณชั่วครั้งชั่วคราว อาจจะนำความสุขมาให้คุณในช่วงแรกที่คุณเริ่มแต่งงานกับเขามีชีวิตอยู่กับเขา ออกเดทกับเขาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งคุณจะรู้สึกว่าเออมันอยู่ในโลกของความฝันแต่ในที่สุดแล้วคุณจะพบว่า เมื่อถึงจุดวิกฤต คุณก็ต้องกลับมาหาพระเจ้าอีก ถึงวันนั้นพระเจ้าจะเป็นเจ้าบ่าวที่แท้จริงจะเป็นคู่ครองที่แท้จริงในชีวิตของคุณจะเป็นคนที่ไม่ได้ทำให้คุณผิดหวังอีกต่อไป มีบางคนบอกว่า แต่บางคนเขาก็แต่งงานคือมีคนมาคุยกับผมนะครับบอกว่าพี่พี่ก็แต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อนะแล้วก็พี่ก็อยู่รอดปลอดภัยมาเนี่ย แล้วในที่สุดก็ นำสามีนำภรรยามาเชื่อพระเจ้าได้ดังนั้นถ้าอาจารย์ชาติชายสอนแบบนี้ดูมันไม่ยุติธรรมต่อพี่นะ ผมก็ต้องเรียนด้วยความเคารพว่า พี่ครับหรือน้องครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ย มันเป็นพระคุณของพระเจ้าแหละที่เราผ่านมาได้ แต่เราไม่ควรที่จะให้สิ่งนี้กลายเป็นแพทเทิร์นหรือว่ากลายเป็นรูปแบบปกติที่คนอื่นจะทำตาม ผมขอยกตัวอย่างแบบนี้ก็คือว่าถ้าเราเป็นคนที่ ข้ามถนนใต้สะพานลอย แล้วไม่ถูกรถชน มันไม่ได้แปลว่าตั้งแต่นี้ต่อไปเราต้องสอนคนอื่นให้ข้ามถนนแบบที่เราข้าม มันไม่ได้แปลว่าตั้งแต่นี้ต่อไปเราไปเชียร์คนอื่นให้ข้ามถนนเสี่ยงๆแบบนี้อย่างที่เราเราเสี่ยงเรารอดชีวิตมา การที่เราทำอะไรเสี่ยงๆเรารอดชีวิตมาไม่ควรจะกลายเป็นตัวอย่างหรือแบบอย่างให้คนอื่นทำตาม แม้ว่าเราจะรอดชีวิตมาได้แต่เมื่อเราหันหลังกลับไปเราควรจะต้องบอกตัวเองว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะมันเสี่ยงเกินไปในสถานการณ์อื่นสถานการณ์ข้างหน้าอย่าทำแบบนี้อีกนะมันเสี่ยงเกินไปแต่ไหนๆข้ามมาแล้วนะครับ ตะโกนกลับไปข้างหลังว่าอย่าทำตามพี่ทุกคนจงขึ้นสะพานลอยซะเพราะตะกี้เนี่ยพี่วิ่งแทบแย่นะกว่าพี่จะข้ามมาได้พี่หลบแทบแย่นะกว่าจะหลบรถแต่ละคันมาได้ เพราะสะพานลอยไม่ได้มีไว้บังแดด สะพานลอยมีไว้ให้เดินข้าม พระบัญญัติของพระเจ้ามีไว้ให้ทำตามไม่ได้มีไว้บังแดดให้เราข้ามไปแล้วก็บอกว่าเห็นไหมไม่ได้ทำตามบัญญัติของพระเจ้าแต่ไม่เห็นไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยวันนี้คุณข้ามไปได้เป็นพระคุณพระเจ้า แต่ใครจะรู้ว่าถ้าคุณเชียร์คนอื่นให้ข้ามตามอย่างที่คุณข้ามมา เขาอาจจะถูกรถชนก็ได้ เขาอาจจะพลาดพลั้งไปก็ได้เขาอาจจะสูญเสียหนทางของพระเจ้าที่เขาเคยดำเนินมาก็ได้และใครจะรับผิดชอบถ้าเขาต้องออกห่างจากพระเจ้าไป ถ้าเขาไม่ได้รอดมาอย่างที่คุณรอดมาใครจะรับผิดชอบ อย่าใช้ พระคุณของพระเจ้าที่เกิดขึ้นเฉพาะเจาะจงกับชีวิตของเรา ไปเชียร์คนอื่นให้ทำเสี่ยงๆอย่างที่เราเคยทำแต่ให้เราบอกเขาว่าอย่าทำตามในสิ่งที่พี่ทำ แต่จงทำตามพระบัญญัติของพระเจ้าดีกว่าแล้วชีวิตของน้องจะปลอดภัยเดินขึ้นสะพานลอยมันอาจจะยากบ้างมันอาจจะลำบากบ้างมันอาจจะเสียเวลาบ้างแต่มันคุ้มค่าเสมอเพราะมันการันตีว่าชีวิตของน้องจะได้อยู่ในทางของพระเจ้า และจะเป็นตัวอย่างที่ดีของคนอื่นๆขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาถ้าเรา เข้ามาสู่ ถ้าเราข้ามถนนไปแล้วเราอยู่ในหนทางที่อาจจะไม่ได้ เชื่อฟังอย่างเต็มที่แล้วผมไม่ได้มาเพื่อจะกีดกันคุณจากทางของพระองค์ผมไม่ได้มาเพื่อจะตัดสินคุณผมมาเพื่อจะจะบอกคุณว่าจงขอบคุณพระเจ้าโดยพระคุณของพระองค์และจงอธิษฐานวิงวอนอย่างเต็มที่เพื่อจะไม่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับคนอิสราเอลเหล่านี้ที่หวังพึ่ง การทรงนำการนำของมนุษย์แต่ไม่ได้หวังพึ่งการนำของพระเจ้าและให้รีบกลับมาหาพระเจ้าและสักวันหนึ่งคุณจะได้พบคำตอบ แห่งการเป็นกษัตริย์ที่แท้จริงของพระเจ้าในชีวิตของคุณครับ